ตบมือให้กับน้องยูกิไหทองคำค่ะทุกคนยายซีดน่าจะเห็นข่าวดีแล้วเนาะสำหรับเรื่องค่าตัวของน้องยูกิ
ค่ะ ค่ะ
เหตุให้คนน่ะเกิดกระแสขึ้นมาว่านี่ใช่ไหมจะขึ้นแท่นราชินีอินดี้คนต่อไป
นั่นล่ะสิสาวเนยกำลังเป็นที่จับตามองพี่น้อง
เอ อ แมนค่ะนายห้างประจักษ์ชัยต้องบอกว่าเอาไผมาปั่นเอาไผมาเฮ็ดขึ้นกะดังกะมีกระแสทุกคนแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อ่าตั้งแต่ยูกิมาอยู่กับค่ายไหได้ประมาณเกือบสองป
สอง เกือบสองีปีแล้ว
นะคะทุกคนก็เห็นพัฒนาการของน้องขึ้นมาเรื่อยๆผ่านพ้นทุกดราม่าทุกคำติชมอีหยังต่างๆนานามาจนฮอดซุมื้อนี้
ค่ะ ผ่านกระแสดราม่ามาหลายค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำ
อ่า ค่ะ
ถือว่าถ้าบ่แกร่งจริงถ้าบ่เก่งจริงก็คือ
ผ่านมาไม่ได้นะคะ
หนัก ผ่านผ่านมาไม่ได้จริงๆค่ะ
อ่าเพราะว่าเจออะไรเยอะแยะมากๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราไปเห็นเนี่ยยายศรีเช้านี้ก็ไปเห็นยายศรีก็น่าจะเห็นแล้ว
ค่ะ
สำหรับโพสต์ของทางนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะทุกคนได้มีการออกมาโพสต์อัพค่าตัว
อืม
บอกว่ายูกิไหทองคำปรับค่าตัวใหม่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อชั่วโมงครึ่ง
อา
คุ้มค่าคุ้มราคาโชว์เสียงดีสวยจริงหุ่นดาราแล้วก็โทรมาได้เลยในเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อืม อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นอยู่เดะสาวเนยเป็นประเด็นอยู่นะจุดหนึ่งพี่น้องคะว่า
แม่นค่ะเป็นประเด็นอยู่เติบหนึ่ง ค่ะ
ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อชั่วโมงครึ่ง แพงบ่
สำหรับคนอื่นเนาะก็ว่า
อืม
ทำไมมันแพงแล้ว
อา
บางเจ้าภาพเขาอยากได้แบบว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบวกไปอีกตีประมาณว่าชั่วโมงครึ่งคันอยากได้สามชั่วโมง
ค่ะ บวกเพิ่ม
กะสามแสน
อืม ประมาณนั้นค่ะ
จังสี่พี่น้องก็คือเฉลี่ยเลยสามแบบว่าชั่วโมงละแสน
ใช่ค่ะ อืม
เฉลี่ยชั่วโมงละแสน
สุดปัง
สุดปังมากๆนะคะแล้วก็
อืมเป็นอะไรที่ว้าวมาก ๆ สำหรับน้องยูกิเนาะ
ว้าว ก็เห็นหลายสำนักข่าวเอาไปตีข่าวก็มีดราม่าปะปนกันไปแล้วก็มีคนมาชื่นชมนะคะบางคนก็บอกว่ายูกิยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม อืม
ทำไมถึงต้องมาปรับให้มันแพงขนาดนี้
ค่ะ
บางคนก็ว่าเนี่ยนี่คืออินดี้ราชินีอินดี้คนต่อไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยปั่นผู้ใดก็ขึ้นทุกคน
อืม ค่ะ แต่ยายศรีเชื่อมั่นอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
สายตาของนายห้างประจักษ์ชัยเป็นอิหยังที่ก้าวไกลเดะสาวเนย เพิ่นเพิ่นส่องสอดเห็นไหมพี่น้อง
แมน
คงจะเห็นอะไรในตัวน้องที่สิ
ใช่ค่ะ
มีความสามารถน่ะ ให้สมกับราคาว่าจ้างก็แล้วกันน่ะสาวเนยประมาณนี้สำหรับอาจารย์เนาะ
อื ม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลายสำนักอย่างเช่นเนี่ยไทยรัฐบันเทิงก็บอกว่าค่าตัวไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ อืม
ฮอตตามพี่ลำไยติดๆแล้วจ้า เห็นไหม
ค่ะ
ก็คือน้องเนี่ยฮอตฮอตแบบช่วงนี้กระแสน้องกำลังมาดีแล้ว อีกหน่อยห้าน้องเนี่ยโตเป็นสาวเต็มตัวเนาะ
ค่ะ
คือสิ อืมสุดยอด
สุดยอดค่ะ และตอนนี้นะคะ
ค่ะ
น้องกระแสมาแรงพร้อมกับเพลงใหม่ล่าสุดของน้องด้วยนะสาวเนย
ใช่
อ่าต่ำตึกเลยเด้สาวเนยบอกให้
ตำตึกในช่วงเดือนเมษาอ่า
อืม
น่าจะอีกไม่กี่วันเพราะว่า teaser อ่าวันที่เจ็ดใช่ไหมคะ
วันที่เจ็ด ใช่ค่ะ วันที่เจ็ดนี่แหละ
เจ็ดเมษาเพราะว่า teaser ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เป็น เอ็ม วี คู่กับพี่พีอ่ากระแสก็มาดีทั้งคู่เลยนะคะ
อืม มาดีทั้งคู่เลยพี่น้องค่ะ
อ่า
ต่างกับจับตามองว่านี่แหละพี่น้องสำหรับยูกิไหทองคำเบิ่งความเคลื่อนไหวของน้อง คือก้าวกระโดดเด้
ค่ะ
คือพัฒนาการไม่ไม่อยู่กับที่พัฒนาการแบบ อ่าก้าวกระโดดอ่า
ก้าวกระโดดคือยังซีบานแหละค่ะ แล้วน้องก็
ค่ะ
อาจจะไปได้ไกลกว่านี้นะคะ ในตัวของน้องยูกิเองไม่ว่าจะเป็นเห็นนายห้างพูดไว้นานแล้วนะคะว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์แน่ถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์น้องกับผ่านมาหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องทำทุกอย่างในการ
ผ่าน
บ่ได้เป็นแต่นักร้องแหม
อืม แม่นค่ะ หลายหลายหลายแนว ภายในโตศิลปินผู้นี้มีหลากหลายอย่างในในโตน้องบ่ว่าสิเป็น
ค่ะ ใช่
อ่า ศิลปิน หมอลำ นักร้อง แล้วก็ดาราภาพยนตร์อีก อืม
ใช่ค่ะ และบัดนี้สิพาเบิ่ง feedback ของทาง เอฟ ซี ว่าจั่งใดหลังจากที่ทางนายห้างประจักษ์ชัยได้ประกาศปรับค่าโตใหม่เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อชั่วโมงครึ่งนะคะ
ค่ะ
นายห้างประจักษ์ชัยโพสต์ออกไปก็มีคนมากดไลค์กดแชร์เยอะแยะมากมาย ซึ่งก็มี เอฟ ซี บอกว่าเนี่ยโหดีใจกับน้องเลยนายห้างหนูเชียร์คนนี้แหละมีอนาคตแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสิอ่านให้ฟังเลยเนาะค่ะยูกิน่ะดูตั้งแต่สมัยประกวดทองคำเด็ก เด็กคนนี้เก่งและสวยเหมือนที่อาจารย์บอกเลยว่าหุ่นดารา
ค่ะ อืม
หน้าก็ดารานะคะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าน้องยูกิเนี่ยเป็นนักร้องที่เสียงดีมากๆเลยครับ หุ่นดีครับ
ค่ะ
ผมคนนึงแหละที่เป็น เอฟ ซี น้อง แต่ถ้าราคานี้จริงๆผมมองว่าอ่ะมันก็มีคนมา feedback มันก็มีทั้งเห็นด้วยและบ่เห็นด้วยเนาะ
แม่นค่ะ
คนนี้บอกว่าเป็น เอฟ ซี แต่มองว่าเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยจ้างหมอลำคณะใหญ่เนี่ยนะครับ เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันมันก็แล้วแต่ความพอใจของเจ้าภาพแหละสำหรับผมผมมองว่าแพงไป
อืม
ก็คือเพิ่นบาแหละแล้วแต่ความพอใจของเจ้าภาพ
แม่นค่ะ แต่แต่ท่านนี้ท่านก็เป็น เอฟ ซี ของน้องยู แต่ท่านออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวคือบางคนก็อาจจะคิดว่าชั่วโมงครึ่งกับราคา
ค่ะ แสนห้า
แสนห้าอาจจะแพงไปไหมประมาณนี้พี่น้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็อยากขอบอกก่อนนะคะว่าเจ้าภาพถ้าเขาอยากดูหมอลำหมู่เขาจ้างหมอลำหมู่นะคะ แต่ว่าเจ้าภาพบางคนเขาบ่มักลำเรื่องเขาบ่มักแบบว่าให้มาแสดงอ่าขึ้นๆลงๆอ่า
แม่น ขึ้นเวทีมากก็คือแบบจวดอย่างเดียวอ่ะสำหรับเนี่ย
เขาอยากจวด
ชั่วโมงครึ่งคือเต้นจนเมื่อยแล้วพี่น้องจนขาอ่อนแล้วคุ้มอ่ะสำหรับเงินแสนห้ามันก็ต่างมุมมองสาวเนย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วบางคนเขาไม่ได้ต้องการให้มาเล่นทั้งวันทั้งคืนเนาะเขาต้องการให้เล่นแค่งานเลี้ยงชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
มันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเจ้าภาพนะคะว่าเขาสิจ้างบ่เขาฮู้แล้วว่าราคาส่ำนี้เขาก็สิไปคิดของเขาเองนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ของเจ้าภาพเนาะแล้วก็ คนเนี่ยก็บอกว่าเข้ามาน้องเนี่ยเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ
ค่ะ
อ่าบางคนบอกว่าสองแสนผมก็ไม่เสียดายครับ
น่ะ เห็นไหม
สำหรับน้องยูกิชอบเสียงดีเสียงเด่น ดาวดวงใหม่ของห้างอ่า
ค่ะ อืม
ของไหทองคำ
ใช่ค่ะ นี่คือก็ต่างมุมมองคือเก่าสาวเนย
อืม ใช่ค่ะ
เหรียญย่อมมีสองด้านคือว่าล่ะพี่น้อง
แมน
อ่า แล้วแต่เราสิแบบพึงพอใจ อ่า คนที่ว่าจ้างเพิ่นก็ต้องพึงพอใจในราคานี้นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันอ่าราคานี่นะคะห้าวันมันเป็นราคาที่เขาเห็นในห้างนะเห็นดีเห็นชอบแล้ว
ค่ะ
ก็ปรับไม่ใช่ว่าน้องน่ะก็มาขึ้นตอนที่น้องเริ่มมีกระแสขึ้นมาในช่วงนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้น้องก็ราคาน่าจะราคาตะกี้เนี่ยก็แสนต้นๆ
แสนแสนต้น ๆค่ะ
อ่าแต่ยังไม่ถึงขนาดนี้นะคะ
ยังไม่ถึงแสนห้าค่ะ
อ่าความปังของน้องมีแต่คนติดตามนะคะ ทุกคนบางคนว่าขอให้ถือหวยรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อสิไปเบิ่งดอกว่า
ค่ะ สิไปเบิ่ง <chuckles> ค่ะ
จังไดคะพี่น้องยายสิทธิ์ทำราคาค่าโตวครั้งนี้
สำหรับตัวยายสิทธิ์บ่ ยายสิทธิ์มุมมองของยายสิทธิ์เองเดะ บ่เกี่ยวกับผู้อื่นก็คือ
ค่ะ
พอใจ ถ้ายายสิทธิ์พอใจ แสนห้าก็จ้างอะสาวเนย
ใช่ค่ะถ้าเราชอบนะคะ
ค่ะ ถ้าเราชอบเนาะ ถ้าสิเอาไปเปรียบเทียบหรือว่าเอาไปติไปชมมันก็ มันก็แล้วแต่มุมมองมันเว้ายาก
อ่ามันคนละเวนะคะมันคนละเวอร์ชัน
เออมันคน แม่นค่ะ
อ่า คือบางคนบอกว่าเนี่ยลำซิ่งดีกว่าลำหมู่
อื
ลำหมู่ดีกว่าลำซิ่ง
ม ค่ะ
จั่งซี้ค่ะพี่น้องแล้ว ถ้าคนเขาชอบจริงๆ นักร้องชั่วโมงละแปดแสนเก้าแสนก็มีนะคะค่าจ้าง
ก็จ้าง Rapper Raptor โอ๊ย แม่นแรปหยังอะ Rapper
แมน แรปเปอร์นะคะชั่วโมงละแปดแสนนะคะ
เออ แม่นค่ะ
เขาก็จ้างค่ะ เพราะว่าเขาชอบ
นั่นแหละพี่น้อง คือต่างต่างจิตต่างใจต่างมุมมอง
แมนค่ะ
เอาเป็นอันว่าจั่งใดก็ตามสร้างสำหรับน้องยูกิไหทองคำที่ทางด้านนายห้างหรือว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเพิ่นเอามาปรับ
ปรับค่าตัวใหม่
ปรับค่าตัวใหม่ก็ตามก็อืม
ขออ่า
แล้วแต่
ก็ ขอให้งานปังๆอ่า
อืม
อนาคตต่อไปนะคะ ขอให้งานแบบเต็มปีเต็มเดือนเดือนละ
ค่ะ
หลายๆงาน สี่สิบห้าสิบงานก็แล้วกันค่ะสำหรับน้องยูกิไหทองคำค่ะ
ค่ะ ค่ะ